แ่บเลยอันนี้ไม่เห็ดเองเนาะนกับปีปลาเหลือพัออันนี้เป็นบอลบอลผุนทอกมันเนะาะจะเป็นมันมันเบแสนี่เห็ดเขแบบเป็นยังไเอาเจลที่กลางเนาะสบายดีทุกคนอยู่กับสิงหน่อยอเซนเคยตอนทับเขาซูคลิปใหม่เนาะซึ่งว่าเหมือนหนีก็เป็นบรรยากาศตอนแรกทุกคนเห็นบอเสเซงแดดแบบเออหายเบิอง ยามฝนเนาะย่ำหายย่ำหน้ามอนีกามีของดีเนาะอาหารเสแสรบแบบบานๆก็คือแจวเฮ็ดบวกนั่นเองซิงน้อยก็เลยว่าอามาถ่ายคลิปกินเขาแรงกันเลยซาเนาะซ<อ>ึ่งซิงน้อยจะให้เบืองเฮ็ดบวกก่อนเนาะก,ก็จะสื่อน้ำเขาจามาเนาะเขาจะมาหล่อคายน้ำบาดน,นี่แหละไปหมกันเลย มากินข้าวเนาะทุกคนนี่เขาจะให้เบิง่งเมนูเขาจะมีเจ๊เฮ็ดปลวกเนาะอ่ามุกโฟกัสบ่จะเฮ็ดปลวกเฮานะ้ออ่าเวลาการเขามีหอยปิ้งหอยเนาะเดี๋ยวจะให้เบิง่งมุกโฟกัสทุกคนเออแซ่บๆเลยอันนี้ไม่เฮ็ดเองเนาะนีแล้วก็อ่านี่มันแตงเนาะน ปีงป่าปีงไก,ก่จริงเอยมิไทยคลิปปีงป่าน,นี่ไปอย่างน้ำนอนแต่ว่าบนท่านลูกน่ะจะลุกหลังจากคลิปตัวนี้จบนี่แหละอยากกินข้าวกันเลยเนาะกินข้าวกับน้องสอ่านานนเนะเจ้าหน้าเมียมากเราไปนอกซึ่ว่ามันย้อมข้าวกล่องน้ำ เขอน้ามึงนังน่งนังน่งกับแบบเจสซีและเจนน่าบงกับปีปลาเปลือกังอันนี้เป็นบอลบอลผื่นโมนนถมันเนาะจะเป็นมันๆเสียๆจำเจลิบบกใครจะว่าบึงคลิปนี้ยู่กินข้าวบยแงคอมเมนต์มา,าเลยเด้อ เขาะเสปนแบบบายเจวนะม้าจะเห็เขาแบบเป็นๆแบบเอาเจลใช้งกลางเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วเนาะก,กับผ้ามาย่างยางลินแถวหน้าบ้านเนี่ยดเดี๋ยวบัวเลยไปสิได้ก็ออกมาปิดคลิปเลยเพราะว่าอยู่ในเขือนมันเป็นอับอ่านะทุกคนเออแล้วก็เปิดโทรทัศน์เสียงดังเน,กน,กน่กับยาดมันติดลิขสิทธิ์อ่ะกับมาออกมานอบมาสมุดอากาศเย็นๆเนาะก,กินข้าวแล้วนกนาย่างน้อยนึงเนาะเอออยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศทางล่างเด้อนี่้องฟ้ามือน,นี้เนาะแบบอากาศดีๆหลังจากที่ว่าฝนตกเลี่ยนกันหันแบบ ที่หามือเป็นทิดนอล้ะมือนี้กระเด็ดเดจักน้อย